อย่าเอาชื่อของเราองค์เพชรพัทรานาคานาคราช ไปแอบอ้างเพื่อซื้อขาย เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง อีกอย่างหนึ่งนะเราสามารถนั่งสมาธิได้ไม่ต้องพึ่งเครื่องของขลังอะไร ของขลังเนี่ยถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้บุญหรอกนั่งสมาธิเทพเขาก็มาฟังเทพเขาก็จะอยู่กับเราแต่ถ้าเราใช้ของขลังเนี่ยมันก็ไม่ได้ ได้ให้เน้นไปทางพ่อนางยมสักยมุนีให้เป็นรูปปั้นครับ แล้วก็นั่งสมาธิด้วยจะได้เกิดบุญบารมีอยู่เฉยๆมันไม่เกิดบุญหรอก ครับ
น้องไนท์ครับ
ครับ
พ่อขอถามลูกหน่อยครับว่าลูกเคยบอกกับพ่อว่าตอนที่ลูกลงมาเกิดเนี่ยลูกรับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากมาจากใครครับลูก
มาจากองค์พระสักยมุนี องค์พระพุทธเจ้าครับ
อ๋อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
แล้วด้วยสาเหตุอะไรอะลูกถึงได้ต้องลงมาเนี่ยลูก
อ๋อ
เพราะว่าคนนับถือพวกผีปีศาจ ผิดไป
อืม
บางคน ก็ตั้ง ตัวเองเป็นศาสนิสะแล้ว แล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับโคลิกมากไป
อ๋อตั้ง
เดี๋ยว
ตั้งตัวเองเป็นศาสดา
อ๋อความหมายเราพูดไม่ชัดเลยลูกเว้ย
นะครับ อ่า
ตั้งตัวเองเป็นศาสดานะ
ครับ
โอเค โอเคแล้วแล้วอย่างเงี้ย แล้วลูกลงมาเนี่ยมีมีวัตถุประสงค์ลงมาเพื่ออะไรลูก
เพื่อพาคนไปสู่ชุดพระศรีอาน
อ๋อแล้วคนที่จะไปสู่ยุคพระศรีอานได้เนี่ยจะต้องเป็นคนประเภทไหนครับลูก
บาต้องเป็นคนประเภทที่จิตใสครับ
อ๋อจิตใสเนี่ยมีลักมีคุณลักษณะยังไงครับลูก
ก็คือทำบุญทำทานไม่หวังผลประโยชน์ และสมาธิสวดมนต์เพื่อเก็บบารมี
อ๋อ อ๋อสั่งสมบุญบารมี
ครับ
แล้วก็ไปเกิดในยุคพระศรีอานใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคนที่จะไปสู่ยุคพระศรีอานนี่มีคนที่ไม่ได้ไปบ้างไหมลูก
มีครับเยอะเลย
เป็นคนอย่างอย่างไรลูกที่ไม่ได้ไป
เป็น เป็นคนจิตมืด
อ๋อจิตมืด
ไม่ทำบุญทำทานไม่ได้สมาธิ แล้วก็ไม่เชื่ออะไรด้วย
อ๋อ อ๋อหมายว่าเหมือนคนที่สองประเภทที่ลูกเคยบอกใช่ไหม
ครับ
คือคนประเภทแรกคือคนอะไรนะ ที่ลูกเคยบอกพ่อไว้อะ
คนที่คิดว่าเอ็นดีแล้วกับคนที่คิด เดียวและคนที่ มีมิจฉาทิฏฐิสูง
อ๋อคือพูดอะไรก็ไม่ไม่ฟัง
ครับ
แล้วบางคนยังมาตำหนิใช่ไหมลูก
ครับ
ที่ไม่เชื่อแล้วก็ตำหนิลูกด้วย ใช่ไหมครับ
เขาก็ยังมีบาปด้วย
อ๋อตำหนิลูกก็เป็นบาปใช่ไหมเขาเห็นลูกเป็นเด็กไม่ใช่ไหมลูก
ครับ
งั้นงั้นที่พี่พ่อเข้าใจพ่อขอสรุปได้ไหมครับลูกหมายความว่าลูกลงมาครั้งเนี้ยก็คือรับหน้าที่สำคัญมาจากองค์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ลงมาเพื่อที่จะรวบรวมคน
พาคนไปสู่ยุคพระศรีอาน
คนที่มีบุญบารมีหมายความว่าไปไปมาช่วยคนให้เขาสั่งสมบุญบารมี
ครับ ครับ
แล้วก็ไปสู่ยุคพระศรีอานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ส่วนคนที่คิดว่าตัวเองดีแล้วคิดว่าตัวเองไม่สนใจไม่ไม่เรียนรู้ไม่รับรู้อะไรสักอย่างเนี่ย
แล้ว ก็จะตกอยู่ในนรกตลอดไป
ก็ อ๋อโอเคเข้าใจขอบคุณมากครับลูกขอบคุณครับน้องไนท์